สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภัครชาติก้องเกียรติสิงห์ เลขที่9ป 4/8 ครับ วันนี้เราจะมาดูการลำเลียงของน้ำของพืชกันครับ วัสดุที่1คือผักกาดขาว วัสดุที่2คือแก้วน้ำ วัสดุที่3ก็คือน้ำเปล่า วัสดุที่4ก็คือสีผสมอาหาร วัสดุที่5ก็คือกรรไกรครับ ขั้นแรกใส่น้ำลงไป เดี๋ยวขอใส่อีกนิดนึง ตอนที่2ใส่สีผสมอาหาร เสร็จแล้วครับ ใส่ผักกาดขาวลงไป
1 hour later.
ผ่านไป1 ชั่วโมงแล้วครับดูนะครับ เปลี่ยนแปลงจริงครับ เปลี่ยนอันนี้เป็นสีเหลือง สีแดง สีเขียวแล้วก็สีส้มนะครับ ดูสวยงามมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ